สาธกย่อยกเรื่องเล่า ชุมชนก่อนเก่า โบราณสมัย ริมน้ำเลยครับเนี่ยริมน้ำเลย
สุพรรณ
ริมน้ำสุพรรณเขาเรียกกันท่าจีนหล่อเลี้ยงชีวีทั่วถิ่นสุขใจ เอ้า เออเออเออ้
เอ ย
แล้วสุขใจ
แล้วถูกใจ
สองฝั่งเรียงรายเลื่อนทรงไทย โบราณผู้คนสมัครสมานปองดองรักไทยเอ้าเออเออเออ้
เอ ย
แล้วรักไทย
แล้วรักใคร
ทรงไทยโบราณและหอมหวานมากล้น เมืองประภาตนสำราญหรือไทย เอ้าเออเออเอ้
เอ
อสำราญหรือไทย
ยสำราญหรือไทย
ชุมชนวิถีไทยคู่กับสายน้ำดังนิราชสุพรรณ ท่านกล่าวไว้ ชุมชนบ้านแหลมละบางประมาสุพรรณที่เขาเรียกกัน ในเมืองไทย เอ้า
เอ
เออเออเออ้
ย
ในเมืองไทย
ในเมืองไทย
มาเถิดมาดูเราของดีคู่บ้าน งานจากปักสารจากปักตบชวา
ชวา
ทุกของเจสีและของดีบ้านแหลม สวยงามเจิดแจ่มชมวังมัจฉา เอ้า เออเออเออ้แล้วมัจฉา
เอ ย แล้วจะบัญชา
ร่องเรือชักพระเป็นประเพณีศรัทธาวิถีสืบทอดกันมา แต่เรือร่องไปเออในสายน้ำใส่บาตรลูกขันกลางสายธารา เอ้า เออเออเออสายธารา เครื่องปั้นมาโขเราโถเป็นเจ้าลงเหลี่ยมพระจับทรงสวยงามสง่านี่คือของดีเอาของสีสุพรรณบ้านแหลมสร้างสรรค์บ้านแหลมพัฒนา เอ้า เออเออเอ้
เอ
อแล้วพัฒนา
ยพัฒนา
ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นของดีหาไหนไม่ได้ ต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นก็บ้านแหลมสุพรรณบางปะมานี่ไงเออเอ้าเอชา
ชา
เอชา
เอชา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 หน่อยมอ
ชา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 
<laughs> อ่า อ่า